พุทธวจนะ ชุด เดรัจฉานวิชา สารีบุตรเปรียบเหมือนหลุมคูดลึกยิ่งกว่าชั่วบุรุษ เต็มไปด้วยคูด ลำดับนั้นบุรุษผู้มีตัวอันความร้อนแผดเผาเหน็ดเหนื่อยหิวระหาย มุ่งมาสู่หลุมคูดนั้นแหละโดยมรรคาสายเดียว บุรุษผู้มีจักขุเห็นเขาแล้วพึงกล่าวอย่างนี้ว่า บุรุษผู้เจริญนี้ปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้น และขึ้นสู่หนทางนั้น จักมาถึงหลุมคูดนี้ทีเดียว โดยสมัยต่อมา บุรุษผู้มีจักขุนั้น พึงเห็นเขาตกลงในหลุมคูดนั้น เสวยทุกขเวทนาอันแรงกล้าเผ็ดร้อน